สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าพเจ้าเดินทางมาฮอด สนามบินสุวรรณภูมิเนาะ สนามนี้สนามบินสุวรรณภูมิเด้อนี่นะมันก็ไต้ไฟเจนเดือนเจนเดือนนี่แหละ ใกล้ๆฮอดแล้วก็มันฮอด ใกล้ๆจะฮอดทางเข้าสนามบินสุวรรณภูมิ เนาะ ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงเช้านาที ตอนเช้าห้าโมงเช้านาที เนาะ นี่นะ ให้ บรรดาท่านผู้ชมได้เบิ่งว่าบรรยากาศตอนเช้าๆ เวลาเช้าๆสี่ห้าโมงเช้าเป็นแนวใด เนาะ อยู่ตามถนนหนทาง เนาะ อันนี้ว่าเฉพาะอยู่ทางถนน มอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ด เนาะมุ่งหน้าจาก อัน มุ่งหน้าจาก ชลบุรีไปหากรุงเทพมหานคร ตอนนี้มาฮอด ใกล้ๆฮอดทางแวะซ้ายเข้า สนามบินสุวรรณภูมิแล้วเนาะ อยากให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งว่า เนาะชีวิต การเดินทางแบบกลางคืนมื้อเช้าๆเนาะมื้อเช้าๆ ใกล้สิแจ้งก็ว่าแม่นละเป็นแนวใดนี่แหละ ซ้ายมือนี่มันมหาวิทยาลัย อันนี้โรงพยาบาลจอมเกล้า เจ้าอยู่หัวนี่แล้วก็ มหาวิทยาลัยลาดกระบังหั่นแหละนี่นะ นี่ กรมทางหลวงคนเขียน Department of Highway คนเขียนภาษาอยู่ติดอยู่เทิง บ่เหลียวเห็นป้ายเพิ่นเขียนว่า หันซ้ายแล้วไปสุวรรณภูมิ ร่มเกล้าสถานีขนส่งสุวรรณภูมิคันตรงไปแม่นเข้าไปกรุงเทพมหานคร เขียนอาเจ้าจะ อ่านให้ฟังเลยนี่สถานีขนส่งสินค้าชิดซ้ายสุวรรณภูมิ ตอนนี้เราจะไปหา สถานีขนส่งสินค้าก่อนเนาะแวะเข้าแวะเข้าเนาะซ้าย แวะเข้าซ้าย เขาเจ้าก็สิบ่เข้าดอกมีแต่บอกว่า เส้นทางฮอดดอนนี่มันแวะเข้าสถานีขนส่งสินค้า สุวรรณภูมิ ที่ตรงไปเป็นบางปะอินหรือว่าบางนา สีฟ้าไปทางเสียเงินสีเขียวแล้วบ่ได้เสียเงินนี่บ่ คันสีเขียวแล้วบ่ได้เสียเงินล่ะ ออกไปซ้ายนี่แล้วแม่นไป อันสนามบินสุวรรณภูมิบาดนี้เนาะนี่ หนทางจักซนไปซนมานี่ เกี่ยวไปงอมา เอาเท่านี้แหละนี่แหละเนาะซ้ายมือเป็นส สนามบินสุวรรณภูมิบัดนี้สิมุ่งหน้าเข้าหา กรุงเทพมหานครบัดนี้นะ ก่อนสิฮอดกรุงเทพมหานครเราก็ต้องไปผ่านถนนศรีนครินทร์นั่นก่อน ถนนศรีนครินทร์ก็ถือว่าเป็นถนนที่ว่า ของกรุงเทพมหานครนะแต่ ถนนถนนอยู่อยู่อยู่อ่าวนอกแด่แต่กี้ก็นอกนั่นแหละ แต่กี้ถนนศรีนครินทร์เนี่ยถือว่าอยู่นอกเมือง บัดนี้มันก็บ่ได้อยู่นอกเมืองแล้วอยู่ในเมือง <laughs> เป็นในเมืองหมดแล้ว จักหน่อยก็ สนามบินสุวรรณภูมินี่ก็เป็นในเมืองหมดแล้วเดี๋ยวนี้ก็กำลังแล้วเนาะ ถ้าเทียบใส่บ้านเราก็ถือว่าเป็นในเมืองหมดแล้วสนามบินสุวรรณภูมิ บ้านเขาก็ถือว่ายังเป็นชานเมืองอยู่ นี่แหละ เข้าใจเอาเองเนาะ สามสิบปี ก่อนหน้านี้นะ ประมาณน่ะ เขาเจ้า ตอนนั้นก็ขี่รถเมล์เด้ และผ่านถนนศรีนครินทร์นี่ตลอดแหละ ถือว่าอยู่นอกๆขนาดแหละ ถนนศรีนครินทร์นี่ อยู่นอกขนาดไหน แล้วต่อมาเห็นบ่เรียถนนนั้นวงแหวนอ้อมนอก มอเตอร์เวย์หมายเลขเก้านี่แหละ คือว่าโธ่เพิ่นไปเฮ็ดหยังอยู่นอกแท้ นะ เอาเรื่องสามสิบปีหลังเด้อ เพิ่นไปเฮ็ดถนนนั่นมอเตอร์เวย์หมายเลขเก้าวงแหวนอ้อมนอกไปเฮ็ดอยู่ไกลได้อยู่บ้านนอกๆบัดเดี๋ยวนี้บ่ได้นอกแล้วในเมืองหมดแล้วถนนเลขเก้านี่ก็ได้ สนามบินสุวรรณภูมินี่คือกันตอนนั้นยังตอนนั้นยังบ่ได้เฮ็ดแต่กำลังสร้างนี่ตอนเขาเจ้าเว้าเรื่องสามสิบปีหลัง โอ้ไปเฮ็ดอยู่บักไกลๆบ่คืออยู่ดอนเมืองอะว่าแล้วคือ ดอนเมืองนั่นใกล้ๆว่าซั่น หนองงูเห่าพู้นน่ะซั้นติ บัดเดี๋ยวนี้โดยมันบ่เป็นงูเห่า งูเห่าโตหนึ่งก็บ่มี นั่นน่ะเรื่องราวนั่นน่ะเป็นในเมืองหมดแล้ว อันน่ะสนามบินสุวรรณภูมิก็ได้ นี่อันนี้เขาเว้าพื้นว่าศรีนครินทร์นั่นน่ะ ก่อนศรีนครินทร์ก็ถือว่านอกเมือง พระรามเก้าก็ตัดใหม่ เนาะ ตัดใหม่พอพอดีมุ่งหน้ามาใส่มอเตอร์เวย์นี่แหละ อันนี้มามันก็เป็นในเมืองสามสิบปีคือเอาแล้วเขาเจ้าก็พัฒนาไวขนาดนี้ ลาวเราก็ไวคือกันเดี๋ยวนี้หั้นน่ะ ลาวเราแต่ อันนั้นสิบปีมานี่นะก็ถือว่าพัฒนาไวสมควรคือกัน แต่ว่าไวก็ไวสิให้ ไวไปคนละแบบเนาะ เว้าเว้าพื้นเนาะไวไปคนละแบบ ครับเจ้าฟอยลายกะโหลกจะได้ไปเกี่ยวกับ อืม ไปโค้งกลับเอา ลง ลงกายเนาะ อ่าที่เข้าไปกรุงเทพพุละก่อนไปเนาะ เทพเนาะเข้าไปทางกรุงเทพแล้วกายทางอัน มอเตอร์เวย์หมายเลขเก้ามาแล้วเนาะ มุ่งหน้าไปกรุงเทพ ก็สุดทางหมายเลขเจ็ดแล้วก็เป็น ต่อใส่หมายเลขเก้าเนาะ หัวตรงไปก็ เทพเลี้ยวซ้ายกับบางกะปิพัฒนาการไปซั่น อ่าสิพาเลาะออกไปออกมานี่แหละเนาะ อ้าวข้าพเจ้าก็สิได้ขอ ยุติเนาะวันนี้เนาะเข้าไปแล้วก็ ยุติไว้ก่อนเนาะ โชคดีโชคดีหมดทุกคน。